วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเนเยเย
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
อีกไม่นานก็จะถึงวันปีใหม่แล้วสินะ ปีนี้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันลี
หนูอยากไปปีนเขาค่ะ
แต่หนูอยากไปทะเลมากกว่า เราอยู่ถึงอีสานใกล้ทะเล เคยเห็นทะเลแต่ในทีวี
เตียอยากไปเลิงป่านะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์อ่ะ สดชื่นลี
เอ อยากไปกันคนละที่เลยนี่นา
เรามาจับฉลากกันไหมคะ
มาว่าเราตามใจเตี่ยกะเรื่องเขาดีกว่า ไปป่าต้าด้ามังคุกด้วย ไปทะเลมังแพง
ใช่ใช่ เราไปลำชีกงที่ริมห้วยกันดีกว่า
หนูก็ว่าดีค่ะ แต่ให้ขวัญเอาความคิดเห็นมาเสนอก่อนก็ได้ แล้วเราจะได้ตกลงกันอย่างประชาธิปไตยไงคะ
ใช่
หาเหตุผลเหรอ สามต่อหนึ่งไง ขวัญก็แพ้อยู่แล้ว เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละ ขวัญก็เลยต้องมาหาข้อมูลเรื่องทะเลนี่ เฮ้อ จะทำให้เรื่องยุ่งยากทำไมก็ไม่รู้
แต่ก็มีเหตุผลดีออกนะขวัญ
เดี๋ยวเทียนช่วยหาข้อมูลด้วยก็ได้จ้ะขวัญ
เอาล่ะ หลังจากที่ได้ฟังเหตุผลแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาลงคะแนนกัน ไหนใครอยากจะไปเรื่องป่ายกมือขึ้น เอาล่ะ ต่อไป ใครอยากจะไปภูเขาบ้างยกมือขึ้น เอาล่ะ เอาล่ะ ผลคะแนนออกมาแล้ว ว่าเราจะไปภูเขากันนะจ๊ะ ไม่ต้องร้องไห้ เอาไว้ปีหน้าเราไปทะเลกันก็ได้นะลูก
ขวัญอยากไปปีนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ไปทะเล ขวัญก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ขวาง ลูกต้องยอมรับผลคะแนนสิ เรายึดหลักประชาธิปไตยนะ ลูกควรจะเคารพในสิทธิของคนอื่น
ว่าไหมล่ะ ไม่มีใครรักขวัญเลย อย่ายอมนะ แผลงฤทธิ์ด่วน
ขวัญยอมเสียสละเถอะ เดี๋ยวเขาบอกว่ามันไกล แล้วก็แพง
ชอสามต่อหนึ่งมาอ้างประชาธิปไตย เรามันเด็กหลอดแก้ว ไม่มีใครรัก อย่ายอมนะขวัญ
ปีหน้าก็ได้ไป อย่าเอาแต่ใจตัวเองสิ
ไม่มีใครรักขวัญ ขวัญเป็นเด็กหลอดแก้ว ไม่อยู่บ้านนี้แล้ว
อาฟังเฮ้อ
ขวาง
เด็กสมัยนี้มันเอาแต่ใจตัว
<laughs> ก็ขวัญไม่อยากไปนี่นา ไม่มีใครรักขวัญเลย มีแต่คนรักเจ๊เดือน
ก็ผลมันออกมาเป็นจั่งซี้นี่นา
ขวัญไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตัดสินแบบนี้ ยุ่งยากจะตาย เตี่ยกับหม่าม้าชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อยู่เรื่อยเลยเชียว
โยมขวัญ การที่พ่อกับแม่ของโยมเลี้ยงดูโยมด้วยเหตุผลและยึดหลักประชาธิปไตยอย่างนี้ นับเป็นหลักการที่ดีเหลือเกินรู้ไหม
ดีไงเหรอคะ เณรแก้ว
การเลี้ยงดูบุตรหลานเช่นนี้ เป็นการยึดตามแนวทางอันประเสริฐของสมเด็จพระบรมราชชนนี ซึ่งท่านทรงเลี้ยงดูพระราชโอรสและพระราชธิดาด้วยหลักแห่งประชาธิปไตยอยู่เสมอ
หลักประชาธิปไตยมีอิหยังแหน่ครับเณร
สมเด็จย่าทรงฝึกอบรมทั้งกายและใจของพระราชโอรสและพระราชธิดาให้เข้มแข็งไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ต้องคำนึงถึงและเคารพในสิทธิของผู้อื่นอยู่เสมอ
เตี่ยและหม่าม้าของขวัญใช้แนวทางนี้ยังไงเหรอคะ
โยมพ่อและโยมแม่ยึดหลักนี้แหละ ซึ่งเน้นในประชาธิปไตย ฝึกให้โยมมีเหตุผล โดยการหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดของตนเอง ฝึกให้โยมเคารพสิทธิของผู้อื่น ด้วยการยอมรับผลคะแนน อย่ากุเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์ กุขึ้นมาแท้ๆ
ต่อไปขวัญจะเชื่อฟังเตี่ยกับหม่าม้าและมีเหตุผลมากกว่านี้ จริงๆแล้วขวัญก็รู้ขวัญเอาแต่ใจตัวเอง ขวัญกราบขอโทษเตี่ยและหม่าม้าด้วย
ถ้างั้นปีนี้เราไปทะเลก็ได้
ไม่เป็นไรเตี่ย ขวัญรอปีหน้าจะได้มีเวลาเก็บเงินไปเที่ยวกันให้สนุก
เฮ้อ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ครอบครัวต้องรู้จักออมชอม รักใคร่ปลองดอง อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ทำดี ไม่ต้องเดี๋ยว
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ